สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องที่เคารพทุกคน วันนี้อยู่ใน อยู่ในนาครับ อยู่ในนาวันนี้จะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องหว่านข้าว เกี่ยวกับเรื่องข้าวเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังมา แต่ว่าอีตรงที่ผมยืนนาตรงที่ผมยืนเนี่ย ไม่มีน้ำไม่ค่อยมีน้ำ ไม่ค่อยมีน้ำครับ วันนี้จะมามามาถ่ายทำเกี่ยวกับข้าวข้าวเนี่ยแหละผมจะมาทำเกี่ยวกับแปลงข้าวเนี่ย แปลงข้าว นานี้มันไม่ได้ผลเนี่ย นานี้แต่นาถัดไปเขาก็ยังดีถึงเขามีหญ้าเขาก็ยังได้ผลเนาะ แต่ได้ผลบ้างว่างั้นเถอะ แต่นานี้ไม่ได้ผลเลย เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะพี่น้อง พี่น้องดูเนี่ย พี่น้องดูมันมีแต่หญ้างั้นเลยพี่น้อง เนี่ย เนี่ยข้าวข้าวมันไม่ได้แล้วครับ มันไม่ได้แล้วครับ พี่น้อง นู่นนะนาเขาก็ไปถึงนู่นเลย เสียทั้งเสียทั้งหมด ตรงนี้ไถ ตรงนี้เขาไถสองครั้งนะพี่น้อง ไถสองครั้งแล้วก็ตัดหญ้าสองครั้ง ฉีดยาสองครั้ง นะ ฉีดยาสองครั้ง แล้วก็ แรงงานอีกอะไรอีกรู้สึกว่า ขาดทุนน่ะพี่น้อง นี่รู้สึกว่าเขาเขาเขาจะปล่อยทิ้งแล้วนะเขามันคงคงไม่มีโอกาสที่จะไถแล้วหว่านใหม่แล้วเพราะนี่มันก็เดือน เดือน กันยาเข้ามาแล้วอ่ะ ไม่ได้ผลแล้ว ไม่ได้ผลแล้วครับ มีแต่ ตัดหญ้าให้วัวพี่น้อง นู่นนะไปถึงนู่นเลย มีแต่หญ้างั้นเลยพี่น้อง เนี่ย ไม่ได้แล้วข้าวไม่ได้แล้วครับ จบแล้ว จบแล้ว อย่างที่ผมบอกนะพี่น้อง มันสู้ มันสู้นาหยอดไม่ได้ เอารถหยอดหรือ จะใช้อุปกรณ์หยอดเองก็แล้วแต่มัน มันสู้ มันสู้นาหยอดไม่ได้ เพราะนาหยอดนี่มันจะมีร่องมีแถวของมันใช่ไหมครับ มันก็ทำ มันก็ได้หญ้าทำหญ้าได้สะดวกได้ง่าย อย่างนี้มันจะทำยังไงฮะ มันจะทำไงเนี่ย ฮะ หญ้าบีบจนข้าว จนข้าวไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสขึ้นเลยเนี่ย มันจะทำไงเนี่ย เนี่ยครับ มันไถทิ้งอย่างเดียวครับ ไถทิ้งอย่างเดียว ถ้านาเราเป็นร่องเป็นแถวนี่เราก็มีอุปกรณ์ ไถหญ้าใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องไปตัด เราก็ไม่ต้อง ฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเวลามาถอนถอนก็ไม่ต้อง อะไรล่ะถอนเราก็เอาไว้ในร่องมันเลยอ่ะพี่น้องเราก็ไม่ต้องขนไปทิ้งนะถ้าคิดจะถอนก็นี่อะไรต้องขนไปทิ้งนู่นนะคันแทลำบากจะตายนู่นขนไปทิ้งคันนา โอ้ยไม่ได้หรอกพี่น้องไม่ได้ผลแล้วนี่ทำ ทำก็ขาดทุนไปเฉยหน้าหัวเราะจะตายนี่ผมเห็นก็ทำสองครั้งแล้ว คนแถวนี้เขาทำงี้นะพี่น้อง เขาทำแบบว่าเหมือนกับว่า เขายึดติดกับการตัดหญ้านะ ถ้ามีหญ้า มากๆเนี่ย ถ้าตัดแล้วเห็นว่าไม่ได้ผลเขาไถทิ้งเลย เขาไถทิ้งเลย เขาไม่เอาไว้หรอก นะ พี่น้องเนี่ยมันไม่ได้ผลแหละ แต่ถ้าแต่ถ้าทำเป็นร่องอ่ะถึงหญ้ารกขนาดไหนก็มีโอกาสได้ข้าวครับ เพราะข้าวมันไม่มันไม่ถูกแย่งอาหารไม่ถูกไอ้หญ้าเบียดเสียดมันมันก็โอเคมันก็งามได้อะ เหมือนกับของผมทำของผมก็ผมก็มีหญ้าเยอะนะ ช่วงช่วงที่ผมหยอดใหม่ๆยาผมก็ไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดเลยสักหน่อยเดียวผมไม่ได้ฉีดเลย นะ ผมไม่ได้ฉีดเลยนะผมให้เขาหว่านแล้วผมตัวผมเองก็เอาเครื่องของผมมาหยอด ผมไม่ได้ฉีดเลยนะในนาพี่น้อง พวกยาผมไม่ได้ฉีดเลยผมปล่อยมันทิ้งเลย นะ ก็โอเคเดี๋ยวปีหน้าผมจะทำใหม่ผมจะใช้หยอดทั้งหมดเลยผมเห็นมันได้ผลแล้วนะพี่น้อง แล้วเวลาเราให้ปุ๋ยให้อะไรเนี่ยพวกหญ้าพวกอะไรก็ไม่มาแย่งไม่ไม่มาแย่งต้นข้าวอ่ะ แล้วข้าวก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่ใช่นาหวานมันทำง่าย แล้วแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่นาดำโบราณนะพี่น้องถ้านาดำโบราณเขาก็จะดำสับหว่างใช่ไหมพี่น้อง ดำสับหว่างหว่างหลุมหว่างหลุมมันก็จะไปได้หญ้าไงเราก็ต้องใช้มือถอน ใช้ดำสับหว่างใช้มือถอนแล้วมันถอนไหวเหรอพี่น้อง ผมผมถามที่ถอนไหวเหรอ วันหนึ่งจะได้สักเท่าไหร่ ใช่ไหมครับนี่เรามีอุปกรณ์ของเราอุปกรณ์หยอดอุปกรณ์ไถจวกจวกไปนี่ คราวเดียวพี่น้อง <laughs> นะพี่น้องผมมาถ่ายทำเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่อง เรื่องมันไม่ได้ผลนี่แหละ เรื่องไม่ได้ผลเนี่ยนะเรามาทำนาหยอดดีกว่าพี่น้องนะคลิปนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยค่อยเจอกันใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ